ครับ สวัสดีครับ เจอกับบ่าวกัญป์ วชิรวิทย์นะครับ เกษตรครูพักลักจำอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งเนาะ วันนี้ก็ มาดูวิธีปลูกทุเรียนของบ่าวกัญป์นะครับ สำหรับคนอื่นก็เราก็ไม่รู้นะครับ ก็มีหลายคลิปที่ทำกันมาเยอะนะครับเนาะสำหรับของบ่าวกัญป์ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แบบบ้านๆเลยไม่ต้องไป ใส่เคมีอะไรเยอะนะครับ แต่บ่าวกัญป์จะใช้ร่มกล้วยเป็นกล้วยเป็นร่มนะครับเนาะ ก็ปลูกไม่เยอะครับ ปลูกสัก 3-4 ต้นเพื่อไว้ดูนะครับ เพื่อไว้ศึกษาหาแนวทางนะครับเนาะ เพราะว่าสวนอยู่นี่ส่วนมากจะเป็นส้มนะครับ ก็ปลูกไว้ดู นะครับ ปลูกไว้ดูแนวทางนะครับเนาะ นี่ครับ มาดูหลุมปลูก หลุมปลูกก็ใช้บ่อซีเมนต์ประมาณ 80 เซนนะ ความวงกว้าง ก็จะมีเศษไม้ครับ ไม้ผุๆนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดิน ข้างล่างจะเป็นดินปลูกนี่ครับ ดินปลูกก็ขุดหลุมลงไปหน่อยนึง บ่อเป็นบ่อทะลุนะครับ แล้วก็ใบไผ่ ครับ ครับ ใบไผ่นี่เขาจะมี หลายอย่างนะครับ เขาจะมีนาโน นะครับ ใบไผ่ ถ้าเป็นเขียวก็จะเป็นเขียวนาโนนะครับ นี่ครับ ใช้ใบไผ่ ข้างล่างก็จะเป็นไม้นะครับ เศษไม้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมี หน่อกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมจันทร์นะ กล้วยหอมจันทร์ กล้วยหอมจันทร์นี่เขาจะให้หน่อเยอะมาก เราก็มาใช้ประโยชน์นะครับ สับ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 ลงไปแล้วก็เอาดินมาใส่ ดินที่บ่าวกัญป์เอาใส่จะเป็น ดินจอมปลวกนะ ดินจอมปลวกนะครับ บางคนเขาก็จะว่าไม่กลัวปลวกเหรอ เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาปูนขาวมาโรยอีกนิดนึงนะครับ ปูนขาวโรยแล้วก็สับหน่อกล้วยลงนะครับ กันเชื้อรานะครับเนาะ การปลูกทุเรียน ทุเรียนมันกลัวที่สุดก็คือเชื้อรานะครับ เราต้องใช้ปูนขาวนะครับ ปูนขาวโรยนะ หลุมปลูกก็จะปลูกประมาณ 2 หลุมนะครับ แค่ไว้ดูนะครับ ฝั่งนี้ตะวันออก ต้นกล้วยก็จะบังนะครับ ตะวันตกต้นกล้วยก็จะบังนะครับ บังแสงแดดพอดี คือไม่ต้องกั้นนะครับ ให้เขาอยู่ตามปกตินะครับ แต่ร่มกล้วยมันจะเย็นนะครับ นี่คือแนวคิดของบ่าวกัญป์นะครับ มันจะเย็น มันจะทำให้ทุเรียนมันเป็น ตอนเล็กๆ มันจะชอบการดูแลมากๆนะครับ รดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะครับ เนาะ แต่ใส่ปุ๋ยห่างๆใส่ก็ได้นะครับ ประมาณ 15 วันใส่ปุ๋ยทีนึง แต่พ่นทางใบนี่ 5 วัน 7 วันพ่นทีนึงนะครับ ก็ รอติดตามครับ รอติดตาม คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ